ISUZU D-MAX ปี 2025 ได้กลับมาอีกครั้งด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น และพร้อมแล้วที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในตลาดรถกระบะของประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมรถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือแม้แต่การลุยในเส้นทางออฟโรด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ D-MAX รุ่นใหม่นี้คือการออกแบบภายนอกที่แข็งแกร่งแต่แฝงความหรูหรา ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวเสริมความดุดันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ชุดกันชนหน้าถูกปรับปรุงให้ดูมีมิติมากขึ้น และด้านท้ายยังมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปทรงใหม่ที่ดูทันสมัยและสะดุดตายิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ ISUZU D-MAX 2025 ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุคุณภาพสูง ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ USB หอลายจุด นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าที่ให้ความสบายในการขับขี่ทางไกล สำหรับด้านสมรรถนะ ISUZU D-MAX ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร DD Blue Power และ 3.0 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ประสิทธิภาพในการเร่งและประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น รุ่นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรยังมีกำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังในการลากจูงหรือขับลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ 4WD พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า Diff Lock ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับผ่านเส้นทางที่ท้าทาย นอกจากนี้ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีขึ้นในทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย ISUZU D-MAX รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ Forward Collision Warning with AEB ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบตรวจจับจุดอับสายตาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการที่ Isuzu ให้ความสำคัญกับเรื่องความทนทาน และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่คุ้มค่า ด้วยอะไหล่ที่หาได้ง่ายและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าการเป็นเจ้าของ D-MAX 2025 จะไม่เป็นภาระในระยะยาว ISUZU D-MAX 2025 ยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Spark สำหรับงานบรรทุกหนักรุ่น Cab 4 สำหรับคนที่เน้นพื้นที่โดยสาร และรุ่น V-Cross ที่ออกแบบมาสำหรับสายลุยโดยเฉพาะ ด้วยการออกแบบใหม่ทั้งภายในและภายนอก สมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความปลอดภัยที่ครบครัน ISUZU D-MAX ปี 2025 คือรถกระบะที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมืองในชนบทหรือในการผจญภัยนอกเส้นทางรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม